สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮียสุวิทย์พรชัยสิริอรุณนะครับ
แล้วก็น้องเต้นะคะ
มามาพบกับรถใหม่ประจำสัปดาห์ของ เก้าเก้า รถบ้านสุวิทย์ถูกและดีนะครับ
ใช่แล้ว
กับโปรปีใหม่
ปีใหม่ สู้ภัยโควิด
สู้ภัยโควิด พิชิตมันให้ได้นะครับ
เออ
วันนี้เฮียสุวิทย์กับน้องเต้นะครับ มานำเสนอรถใหม่ประจำสัปดาห์มีอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าคันนะครับ
ใช่แล้ว
มาดูคันแรกนะครับ รถสวยๆนะครับ
มา ครับผม
รีโวนะครับรีโวปี สองพันสิบเจ็ด เป็นรุ่น J พัทนะครับ คันนี้เฮียสุวิทย์แต่งแบบเอาใจแฟนเพจเลยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วครับผม
น้องเต้ครับอันดับแรกครับ ฝาโปร่งนะครับ
นี่เลย
ไม่ได้ไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์นะ
คาร์บอน อ่ะคาร์บอนแท
เป็นฝาคาร์บอนแท้นะครับ
้ โอ้นี่นี่ เออ
นะเบาหวิวของบอนซ่านะครับ แล้วก็อันดับสองครับน้องเต้
ครับผม
นะดูดิ ยกนิ้วเดียวยังขึ้นเลยนะฮะโอ้โหนะเป็นเครื่องดีเซล
อ่า นี่เลย ค่ะ
สองจุดสี่ นะครับ วี เอ็น นะเทอร์โบแล้วก็
ใช่แล้ว
อันดับต่อมาครับล้อแม็กครับ
นี่เลย
น้องเต้นี่ชอบลายนี้มากเลยนะครับ
ครับผม
เป็นล้อเวลมีแฟนชื่อเวลหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เอ๊ะอันนี้ติดติดให้ฟรีนะ
ติดได้ฟรีเหรอ
ของใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คอสิบแปดนะครับ
ใช
น้อง่เต้
<laughs>
อ่านึกว่านึกว่าติดของมือสอง
ไม่ใช่ติดของใหม่เลยให้เลยอยากอยากเลือกแบบไหนก็เลือกได้มีหกแบบหกลายให้เลือก
ใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม
แต่อันนี้เขาใส่เวลมาให้
ครับ สวยมากเลยครับ
สปอร์ตมาก
นะสวยอย่างเดียวไม่พอใส่น็อตสีอีกต่างหากนะโอ้โหสีแดงนะ
ถูกเนี่ยเนี่ยประตูประตู
แล้วก็ ฝาโปรงนะแรปแคปล่านะครับ
ครับผม
ซ้ายขวาหน้าหลัง
ใช่
ยังแคปยังแรปเลยคิดดูว่านะแล้วก็ใส่แม็กไลเนอร์ใหม่ๆนะครับ
เออ
ภายในเห็นไหมครับสภาพป้ายแดงเลยโอ้กลิ่นน้ำหอม
อ่ะ นิ้งหน่องเลย หอมมาก
นะเฮ้ยเดี๋ยวหอมหอมน้องเต้เนี่ยนะครับ
เออ
<laughs> นะครับคันนี้นะครับบอกได้คำเดียวเลยฮะเย็นฉ่ำครับ
ครับผม
ปี สองพันสิบเจ็ด ราคานะครับ จัดจัดได้อยู่ประมาณ
เบาแสนเบา
ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน
อ่ะ
บาท น้องเต้เฮียวิทย์อยากขายเบากว่านี้หน่อยก็คือเฮียวิทย์เสนอเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท น้องเต้
โอ้โหน้องเต้งั้นขอบเบากว่านี้อีกแล้วกันลดไปเลยสองหมื่นบาท
อนุมัติไหมครับ ลดไปอีกสองหมื่นโอ้
สองหมื่น
สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผ่อนเดือนเก้าพันบาท
ใช่ค่ะ
ยังไม่พอครับน้องเต้ครับเฮียวิทย์โปรปีใหม่นะ
ครับผม โปรปีใหม่
ปีฉลูทองต้องหนักหน่วงกว่านี้
อ่า
นะเราเอาแบบลุกเป็นไฟเลยนะเฮียสุวิทย์ให้ดาวเพียง
ใช่แล้ว เก้าบาท
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือ
หนึ่งปีหนึ่งปี หนึ่งปี
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
สิบสองเดือน
ผ่อนทีเดือน
เมษาหกสี่ปีหน้า
จ่ายให้สองงวดนะฮะโอ้โหครับ
ปีนี้ ปีนี้ปีนี้
แล้วยังไม่พอครับจะส่งฟรี
ทั่วประเทศ
นะครับอยู่ที่ไหนนะมามาหาเราไม่ได้
ไปส่งหมดเลย ใช่แล้ว
นะครับได้ครับได้ครับนะจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะฮะ
มา ค่ะ
แล้วก็นะค่าใหญ่ทุกบาททุกสตางค์
เฮียสวิตใจให้หมดเลย <laughs> เอ
<laughs> เก็บที่เฮียสุวิทย์นะครับนะ
อ
นายใหญ่สั่งมาครับ
ต้องจ่าย ต้องจ่าย
ต้องจ่ายนะครับรีบมาครับรถใหม่ประจำสัปดาห์นี้ฮอตมากครับคันต่อมาครับเป็น
ครับผม ไป มา
รีโวนะครับ
รีโว
นะฮะเป็นรุ่นพรีรันเนอร์
อุ้ยสวยมาก
สีดำ สวยไม่พอน้องเต้เป็นรุ่น
สปอร์ต
ที อาร์ ดี ต่างหากเป็นรุ่น
อ่า
ที อาร์ ดี ต่างหากคันนี้สีดำปิ๊บปีเลยครับ
ไหน อ๋อนี่ดูแม็กดูแม็กเขา
ที อาร์ดี ข้างหลังนะดูที่ฮะสัญลักษณ์เขานะน้องเต้พาไปดูหน่อยเรา
อ่ะ ไปดูข้างหลังรถกันเลยดีกว่า
นะ
โอ้โห สวยมากเลย สวยจริงนี่โคตรสปอร์ตเลยอะข้างหลังนี่คือแบบสวยมาก อันนี้ก็ออกรถเก้าบาทเหมือนกัน
นะครับโอ้โหนะครับมีสปอยเลอร์นะของกระบะสวยงามนะครับ
สปอร์ต ใช่
ติดมาถึงกระบะฝาท้ายนะครับ แล้วฝาท้ายเป็นโครเมียมนะฮะมีไฟเบรกหลัง
ครับผม อ่ะ ใช่
นะฮะรีโวคันนี้นะฮะกันชนท้ายแบบ
อุ๊ยสวยจริง
ที อาร์ ดี Sportivo นะครับ
ครับผม
ลายแม็กครับไม่เหมือนชาวบ้านเขาครับก็เป็นของ ที อาร์ ดี นะฮะ
อ่ะ
บันไดข้างอีกต่างหาก
บันไดข้าง
เห็นไหมครับ
อู้สวยมาก
คันนี้นะฮะใครที่อยากได้รถเป็นรุ่น limited นะฮะต้องรีบมาครับผมฮะ
รีบมา
รีบมาภายในนะครับนับบุงนับปั่นเห็นนะฮะขีดนะฮะสีแดงสวยสดงดงามครับพวงลายมีผลิตภัณฑ์ชาติและเป็นพวงมาลัยหนังนะครับแล้วก็สิ่งเหนืออื่นใดครับนะครับกระจกไฟฟ้าปรับข้างด้วยนะฮะคันนี้น้องเต้ครับ
ครับผม ครับผม
เฮียสุวิทย์นะฮะเป็นเบาะหนังต่างหากลืมบอกไปเป็นเบาะหนังนะครับ
อ่า เบาะหนัง คาดแดงสปอร์ตมาก
โอ้โหนะใครได้คันนี้ไปนะครับ
โคตรคุ้มเลย
นะฮะคุ้มอย่างนี้ไม่พอครบองค์ประชุมเลยครับผมนะฮะราคาน้องเต้
ค่ะ
หกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทปีสองพันสิบหก
โอ้
หกแสนห้าหมื่นบาท
ปีสิบหกด้วย
เฮียสุวิทย์ลดไปสี่หมื่น
เอาเต้ตามไปดิสองหมื่น
ห้าสามหยิก
สองหมื่น
สามหมื่นเหลือเพียงห้าแสนเก้าหมื่นเก้าบาทได้ ที อาร์ ดี Sportivo คันนี้นะฮะ
ครับผม
Revo Cab
นี่ดู
J H เป็นรุ่น
สวยมาก
Sportivo เอาไปใช้ด้วยเงื่อนไขดาวประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนสี่เดือน
ค่ะ เก้าบาทหนึ่งปีหนึ่งปี หนึ่งปี สิบสองเดือน เมษาหกสี่
จะให้สองงวดหาขับฟรี ขับฟรีนะถึงเดือนเมษาจัดส่งฟรี
ขับฟรีไปเลย อ่า ทั่วประเท
นะครับ
ศ ลอตเตอรี่
อีกหนึ่งร้อยใบโอ้
หนึ่งร้อยใบ ปังกุริเย่มาก
ฟังบุรีแย่
สุดปัง
ทีละสิบใบไม่ใช่เลยครับ
ปีใหม่ต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิม
โอ้โหครับ
เอาไว้สู้ภัยโควิดได้ไง
คันต่อมาคันที่สามครับ
X Series
X Series นะ Limited อีกคันหนึ่งนะครับนะครับคันนี้เป็นโฉม
ครับผมแน่เลย
All New อยู่นะครับยังไม่ยังไม่
อ่ะ
Blue Power นะครับแต่ขอโทษนะครับคันนี้นี่สวยอีกคันหนึ่งครับเป็นรุ่น
ครับ
Limited เป็นรุ่น X Series สีขาวมุก
อ่า ใช่
มาดูกันครับหนึ่งนะฝาโปรงนะติดสติ๊กเกอร์นะของ
ป่ะ ค่ะ
X Series สองแม็กใหม่นะเป็นรุ่นของมันนะครับสามมือจับโครเมียมบันไดข้างภายในครับนะมีจอโฟมลายหนังเบาะกำมะหยี่สีดำคาดแดงนะฮะ
ค่ะ บันไดข้าง
แล้วก็สิ่งเหนือใดครับกระจกข้างไฟฟ้านะฮะแล้วก็แอร์วิทยุเทปนะฮะแล้วก็ power center lock กระจกไฟฟ้า โอ้โหสวยครับมาดูข้างหลังกันครับ
ครบครัน
นะติดสปอยเลอร์หลังอีกคันหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะรุ่น ที อาร์ ดี เนี่ยทุกคันนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ ซี ดี ขอโทษนะอันนี้เป็น X Series นะครับนะฮะแล้วก็มีกล้องหลังโอ้โห
X Series ใช่ สวยมาก
กันชนหลังนะฮะติด D D I B G S
ครับผม
คันนี้น้องเต้ครับ
ดาวเก้าบาท
ดาวเก้าบาทอีกแล้ว
ดาวเก้าบาท
แล้วก็ผ่อนผ่อนอีกทีเดือนไหนอะน้องเต้
แน่นอน เมษา
เมษาหกสี่
เมษาหกสี
ค่างว่ดที่ตามมาทำไมดีอะจ๊ะ
โอ้โห เดี๋ยวเฮียชีวิตจ่ายให้เลยสองงวด
จะให้สองงวดลอตเตอรี่มีหรือเปล่า
ใช่ หนึ่งร้อยใบไม่มีไม่ได
ลอตเตอรี่หนึ่งร้อยใบโอ้โหนะครับปีสองพันสิบสาม
้ เอ อ
ลอตเตอรี่หนึ่งร้อยใบประกันภัย
หนึ่งปี
ประกันยนต์บัตรช่วยเหลือ
หนึ่งปี หนึ่งปี
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
สิบสองเดือน
ราคาห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ใช่
แล้วมันสองหมื่น
อ่ะสองหมื่นบาท
เฮ้ยเราตามเลยเหรอ
อ้า
ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าบาทด้วยโปรโมชั่นโปรปีใหม่พิชิตโควิดพิชิตปันไปด้วยกันดาว
อ่ะเก้าบาทหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
สิบสองเดือน
ลอตเตอรี่
หนึ่งร้อยใบ
โอ้โห
มามาด้า
มา บี ที ห้าสิบ
ห้าศูนย์
Pro นะครับคันนี้เป็นสี่ประตูเป็นรุ่น High Rider
ครับผม
เป็นหน้าใหม่โฉมใหม่คันนี้น่าจะเป็นปี สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แน่นอนน้องเต้ครับสีนี่เป็นสีใหม่ด้วยนะ
อ่า ใช่
สีเทา metallic มือจับโครเมียมกระจกไฟฟ้า central lock power แล้วก็ราคานะครับหน้าใหม่น้องเต้
ค่ะ
ราคาเบาหวิวจริงๆครับ
เบาวิวมาก
ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสมกับราคาปี สองพันสิบเก้า ครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทน้องเต้
ครับ
ราคานี้นะฮะ
อ่ะ ไม่อนุมัติแน่นอน
ไม่อนุมัติน้องเต้ขายหกแสนกว่าเหรอไม่ใช่ครับ
น้องจะลดให้ไปเลยสองหมื่นบาท
ยังไม่สองหมื่น
อ่ะ โอเคสองหยิก
ยิกอีกยิกได้มา
ไอ้อีกอีกหนึ่งอีกสองหมื่น
ขออีกหนึ่ง
เออ
เกไปเกมาแล้วไปสี่หยิกเหลือเพียงห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทไอ้ยาอาเตอร์ปีสองพันสิบเก้า
เออ
เงื่อนไขอย่างนี้โปรปีใหม่นะพิชิตโควิดนะฮะสู้ภัยโควิด
สู้ภัยโควิด
ดาวเพียง
เก้าบาท
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
หนึ่งปี หนึ่งปีหนึ่งปี สิบสองเดือนหนึ่งร้อยใบ
ลอตเตอรี่ ไปที่เดือน
เมษาหกสี่
จะส่งฟรี
ทั่วประเทศจ่ายให้สองงวด
โอ้โหครับนี่คุยมาทุกคันที่เฮียสวิทย์บอกได้เลยนะฮะ
สุดปัง
อากาศเย็นนะแต่ทำไมเหงื่อแตกอะครับโอ้โหโปรมัน
หน้าหนาว หน้าหนาว
ร้อนและอุเลยนะฮะ
เออ
ใช้ฐานพิราครับนะฮะ เรื่องโควิดนะครับนะเราก็ต้องอยู่มาให้ได้ครับ
อืม
แต่เพื่อความปลอดภัย
แต่ ใช่
นะฮะ
ทุกวันนี้นะ ไม่มีใครกล้าขึ้นรถสาธารณะแล้วบอกตรงบี
ครับ ใช่ครับ
ที เอส
ครับผม
รถเมล์รถสองแถว หรือว่าแท็กซี่ ไม่มีใครกล้าขึ้นแล้ว
ขนาดไอทียังมีรถส่วนตัวเลยค่ะ
นะ ใช
เอ่ อ ขนาดไอทียังมีรถส่วนตัว
ใช่ น้องเต้ปังบุรีเย่ขอโทษตั้งแต่
กลัวเหมือนกัน
ตั้งแต่มีรถนะโอ้โห่
ใช
ความสวยมาเยือนนะ
กลัวเหมือนกันก็เลยต้องออกรถ
ได้ข่าวนี้รับโทรศัพท์ไม่หวานไม่ไหวเลยนะ
รับไม่ไหวไม่ไหวเลย
เนี่ย
ฮัลโหลกิ้งกิ้ง
นี่ บันไดไม่แห้งนะโอ้โห
โปรดชำระ
แฟนคลับที่รักครับของมันต้องมีแล้วโปรโมชั่นของเฮียสวิทนี่สุดๆนะปังบุรีเย่จริงๆ
ค่ะ
นะโปรปีใหม่นะฮะสู้ภัยโควิดไปคิดปันด้วยกันนะครับ
อืม
โดยเงินขายดาวเก้าบาทนะ
เก้าบาท
แล้วก็ทุกสิ่งอย่าง
แล้วก็ซื้อไปยังไม่ต้องผ่อน
ใช่ไปผ่อนทีเมษา
เฮียซื้อจ่ายให้สองงวดอืม
สงกรานต์นะครับ เดี๋ยววันเด็กเดี๋ยวตรุษจีนเดี๋ยววาเลนไทน์โอ้โหนะครับ
วาเลนไท น์ สงกรานต์
นะรีบมานะปลอดภัยไว้ก่อนแล้วก็ของมันต้องมีนะแล้วก็
ปลอดภัยไว้ก่อน ครับผม
ค่ารถค่าอะไรเนี่ยมันก็อยู่ในไปค่าผ่อนรถไป
ถูกต้อง
นะเพราะว่าถึงเราขึ้นรถสาธารณะเราก็ต้องเสียเงินนะครับ
ใช่
โอเคดูคันต่อมา
ราคาเท่า ๆกัน อ่ะ Ford Ranger
Ford Ranger นะครับ นะ Ford Ranger คันนี้เป็นหน้าใหม่เลยนะน้องเต้สีขาวมุกอีกคันหนึ่งเป็นรถสี่ประตูรุ่น Hi-Racer นะฮะ คันนี้พวงมาลัย multifunction ซ้ายขวา แล้วก็นะฮะเป็นปีใหม่ๆนะฮะตอนนี้ยังซื้อขายรถปีใหม่นะฮะราคาปี สองพันสิบเก้ากันหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทน้องเต้
ค่ะลดไปเลยสองหมื่นบาท
นี่สวีสองหมื่น ลดมา
สองหมื่น
เอสวีสองหมื่น
โอ้ย
ลดไปแปดหมื่นบาทนะครับ
โอ้ คันนี้นะ
แปดหมื่นบาท หกเก้าเก้าเลยแปดหมื่นแล้วหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทไม่น่าเชื่อมี
ด้วยเงื่อนไขดาวเพียง
ไม่เดี๋ยวไม่น่าเชื่อมีหยิกที่ห้าน้องเต้หยิกอีก
อ่ะอ่ะอ่ะ ฮะมีห้าหยิกเหรอ
ไม่ มีห้าหยิก
แสนหนึ่งเลยนะ
ขายเพียง ตะกี้มันหกเก้าเก้าน้องเต้บอกขอขายเพียงห้าแสนเก้าหมื่นเก้าบาทนะ
โอ้สุดปังมากแม่
ชิ้นชิ้นโบแดง
สุดปังมาก
ปีสองพันสิบเก้าคันนี้ดาว
เก้าบาทหนึ่งปี
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือ
หนึ่งปี หนึ่งปี
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
สิบสองเดือนหนึ่งร้อยใบเมษาหกสี่จ่ายให้สองงวด
ลอตเตอรี่ผ่อนทีเดือน จะให้สองงวดนะครับแล้วจะส่งฟรีทั่วประเทศ
ครับผม
นะฮะคันนี้แรงจริงนะครับรีบมาฮะกอไก่บอยไม้สองเก้าหนึ่งหนึ่งสุพรรณบุรีนะครับ
แรงมาก รีบมา ครับผม
แต่วันที่มาออกรถนะฮะทางบริษัทนะครับ เปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ
อืม
คันต่อมาครับ
อ่ะมาดูเรนเจอร์อีกคันหนึ่ง
Ford Ranger เป็นนะฮะปียังไม่หน้าใหม่แต่ตัวนี้เป็นตัวยกสูงเหมือนกัน
ครับ
ฮะเป็นสี่ประตูเครื่องดีเซลตัวใหม่แล้ว สองจุดสอง
อืม
นะฮะ ชอบไหมครับถ้า Ford Ranger นะถ้าชอบความบึกบึนของมันนะ
บันไดข้าง
รูปลักษณ์นะฮะ ประหยัดน้ำมันสวยสดนะฮะพวงมาลัยคันนี้ไม่มี multifunction นะครับแต่ราคาครับ ถูกลงล่างน่าดูปี สองพันสิบสอง น้องเต้คันนี้เกียร์ออโต้ด้วย
ค่ะ ใช่แล้ว
ยังขายยังเกียร์ธรรมดา คันนี้ควรจะเป็นราคา ห้าแสนกว่าบาท แต่เฮียสุวิทย์ตั้งราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วลดจากหน้าสองกบตีห้าหมื่นเหลือเพียง สี่แสนสองหมื่น เฮ้ย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทน้องเต้ พอไหม
อ่ะลดไปเลยสองหมื่นบาท
สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้โอ้โห สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท Ford Ranger ปี สองพันสิบสอง เป็นนะฮะเป็นเครื่อง Wildtrak แล้ว Hi-Rider เกียร์ออโต้
ครับ
ราคานี้ดาว
เก้าบาทหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี
ประกันภัยประกันยนต์มาช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ลอตเตอรี่โอ้โหครับรีบมา
สิบสองเดือนหนึ่งร้อยใบ รีบมา
ขับอีกผ่อนอีกทีเดือน
เมษาหกสี่
จ่ายค่าไว้สองงวดนะโอ้โหวันนี้น้องเต้ปังปุริเย่จริงๆนะฮะ
ปังปูริเย่มากเออที่สำคัญ
นะฮะ ขนลุกเลยเนี่ยตะกี้เหงื่อแตกตะกี้ขนลุกโอ้โหโปรทำไมมันสุดๆงี้อ่ะ
สลิปคาร์บอนรับเพิ่ม อ่ะอ่ะอ่ะ ให้ไปเลยโปรขนลุก
เอาใจแฟนเพจขนาดนี้โอ้โห
เอาใจมากให้มากเขาเรียกว่าโปรขนลุก
ให้จนแบบนะฮะ
สวนกระแสไง
เกินเกินเกินความคาดหมายแฟนเพจครับอยากได้รถดีๆสวยๆนะเฮียสุวิทย์การันตีเลยของเรานี่คุณภาพรถนี่เกรด เอ บวกๆไม่มี
ชนหนัก
ไม่มี
พลิกคว่ำ
ไม่มี
น้ำท่วม
โอ้โหนะฮะทุกคันนะฮะมีเล่มกรรมสิทธิ์เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
คันอีกคันหนึ่งนะฮะเพิ่งได้มาเหมือนกันครับ
มา
สปาเจโร่นะครับปาเจโร่ปีสองพันอะไรเดี๋ยวมาดูกันแต่คันนี้ไม่แค่ห้าหมื่นโล
อ่า
เป็นสีน้ำเงินออกดำๆนะครับ
ครับผม
คันนี้คันนึงที่เฮียสุวิทย์อยากนำเสนอน้องเต้
ค่ะ
เป็นเกียร์ออโต้นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องดีเซล
กะเลียออโต้
สองจุดห้า จี ที นะฮะปี สองพันสิบสาม นะปี สองพันสิบสาม คันนี้นะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะเบาะหนัง แล้วดูดิฮะความสวยความสะอาดนะฮะเหมาะสำหรับคนที่เอาไปใช้นะเป็นรถอเนกประสงค์รถครอบครัว เอส ยู วี ที่อยากนำเสนอเพราะว่ามันขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วก็ไม่น้อยนะครับข้างบนมีแหลกหลังคา คันนี้เฮียสุวิทย์บอกได้คำเดียวครับ คุ้มมากๆครับถ้าใครได้ไปนะครับ บอกเลยนะครับรถสวยๆอย่างนี้ต้องรีบมาเอาไปนะครับ
รีบเลย
รีบครับมีแอร์หลังอีกนะ
ครับผม
คันนี้ราคาครับ เจ็ดแสนกว่าบาทน้องเต้
ค่ะ
ขายเบาๆไปเลย
เอาเบาๆ
เจ็ดแสนห้าหมื่นกว่าบาทเฮียสุวิทย์ลดไปสี่หมื่นเหลือหกเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นกว่าบาท
เอาแต่เราอีกสองหมื่นบาท
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทดาวประกันภัยประกันยนต์ประกันช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ลอตเตอรี่
เก้าบาทหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี สิบสองเดือนหนึ่งร้อยใบ
พอยที่
เมษาหกสี่
คันต่อมาครับรถใหม่หลังจากนี้ไปจะเป็นรถรถเก๋งอย่างเดียวนะครับ
ป่ะ ครับผม
ใหม่ๆสดๆนะฮะฝาโปรงยังร้อนอยู่เลยครับเพิ่งได้มาครับคันแรกนำเสนอเลย ซี อาร์ วี
ใช่แล้ว
ซีอาร์ วี นะครับ ซี อาร์ วี คันนี้นะเป็นเกียร์ออโต้ เบาะหนังไฟฟ้าคันนี้สวยมากครับดูไปก่อนครับว่าสภาพเป็นไงน้องเต้ดูหน่อยครับ
นี่เลยภายในโคตรสปอร์ตเลยนะคะใครได้ไปคันนี้บอกว่าคุ้มมากข้างในนี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยอ่าเกียร์ออโต้ขับง่ายสบายมากแล้วก็เริ่มต้นใครอยากได้รถคันนี้เอาเงินมาแค่เก้าบาทเอารถไปเลย มาทะเบียนสวยด้วย ทะเบียนให้ไหม
สวยมากครับคันนี้ดาวเพียงเท่าไหร่นะ
เก้าบาท
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือ
หนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
สิบสองเดือน
คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ
อ่ะ
นะครับนะรีบมาครับคันนี้เร็วด่วนๆเลยแล้วผ่อนอีกทีเดือน
รีบมา เมษาหกสี่
นะแล้วก็ยังให้ลอตเตอรี่อีก
หนึ่งร้อยใบ
จัดส่งฟรี
ทั่วประเทศ
คันต่อมาครับโมลีบิโอครับขายดีจริงๆครับรถคันนี้นะฮะ สามกอไก่สอเสือแปดสามเก้าสอง โมริบิโอคันนี้นะฮะขายไปเป็นโหลครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะเป็นรถ เอส ยู วี เบนซินเครื่อง หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัว อาร์ เอส สีขาว คันนี้มีสเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลังไล่ฝ้า มือจับโครเมียม ข้างหลังมีที่ปัดไฟฟ้านะฮะเบาะหนังเจ็ดที่นั่งนะครับถ้าเป็นที่รักครับ
ครับ
เชื่อไหมครับ ราคานี้สุดเบาเลย
สุดเบา
สุดเบาครับ เพราะว่าราคาเนี่ยที่ซื้อขายอยู่เพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ลดมาหน่อยแล้วก็
อ้างได้เราไปเลยสองพันบาท
สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะยังไม่จุใจเฮียสุวิทย์ขอลดอีกสองหมื่นแล้วสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ดาว
เก้าบาทหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ลอตเตอรี่
สิบสองเดือนหนึ่งร้อยใบ
ครับ
โอ้ คันนี้สวยมาก
ฮะ เอช อาร์ วี เอชอาร์วี
เอชอาร์วี
นะครับ มีสองคันนะครับ มีตัวซันรูฟหลังคาแก้วนะครับ คันนี้คันนี้หลังคาธรรมดา อันนี้หลังคาแก้วนะครับนะฮะลายแม็กเหมือนกันนะฮะคันนี้รู้อย่างเดียวคือดาว
สวยมาก เก้าบาท
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือ
หนึ่งปี หนึ่งปี หนึ่งปี
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
สิบสองเดือน
ลอตเตอรี่
หนึ่งร้อยใบ
ผ่อนอีกทีเดือน
เมษาหกสี่
คันนี้ปี สองพันสิบห้า เอช อาร์ วี ตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปนะหลังคาแก้วนะครับ
ครับผม
หลังคาแก้วคันนี้นี่นะฮะคันนี้หลังคาแก้ว สวยจริงครับ คันนี้ราคาปี สองพันสิบเจ็ด รถ อี แอล เจ็ดเก้าเก้า น้องเต้ ช่วยคันรถมาคนละหยิกแล้ว
โอ้โห ได้เลยก็ลดไปเลยสองหมื่นบาท
เฮียซื้ออีกสองหมื่นเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทพอนะครับ
อาจัดไป ค่ะ
คันนี้ตัวท็อปมาดูภายในครับเบาะหนัง
อ้าวไปดูภายใน
นะฮะเป็นหลังคาแก้วนะครับ
โอ
ใครที่อยาก้ได้ เอช อาร์ วี นะมาหาเฮียสุวิทย์ครับ
สปอร์ตมาก
ก็เงื่อนไขหมดนะครับ โปรปีใหม่
ค่ะ
สู้ภัยโควิด พิชิตมันด้วยกัน ด้วยเงื่อนไขดาว
เก้าบาทหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
สิบสองเดือน
ลอตเตอรี่
หนึ่งร้อยใบ
คันนี้ก็เป็นรถเก๋งซีดานสี่ประตูแอคคอร์ดสีดำปีอะไรไม่รู้นะฮะ
ครับผม
แต่รู้ว่าคันนี้เป็นรถอีกคันหนึ่งที่เฮียสุวิทย์อยากนำเสนอ เพราะว่าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะหนังราคาถูกมากครับ สี่เก้าเก้า จากเมื่อก่อนนะครับ วันนี้เฮียสุวิทย์ลดไปหกหมื่นอ่ะแล้วสี่สามเก้าน้องเต้ว่าไงแล้ว
โอ้โห แต่เราไปเลยสองหมื่นบาท
เหลือสี่หนึ่งเก้าโอ้โห รถอย่างนี้ครับ
รถจุกจุก
คันสมัยตอนป้ายแดงราคาล้านสาม
อ่ะ
ตอนนี้อยู่เฮียสุวิทย์เหลือเพียงสี่แสนสามหมื่นเก้าพันบาท น้องเต้ลดอีกสองหมื่น
ครับผม ได้เลย
เหลือเพียงสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทโอ้โห
ค่ะ
สีดำเครื่อง สองจุดสี่ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ
สวยมาก
น้องเต้ครับดาวเท่าไหร่ดีครับ
ครับ เก้าบาท
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ลอตเตอรี่
หนึ่งปี หนึ่งปีหนึ่งปี สิบสองเดือน หนึ่งร้อยใบ
อันนี้จัดได้ห้าแสนนะครับ จะขายเพียงสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท คันต่อมามาด้าสองนะฮะสกายแอคทีฟปี สองพันสิบเก้า
ครับผม
คันนี้ก็ดาว
เก้าบาท
ประกันภัย ประกันเครื่องยนต์บัตรช่วยเหลือ
หนึ่งปีหนึ่งปีสองเปอร์เซ็นต์สองเดือนหนึ่งร้อยใบ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ลอตเตอรี่ โอ้โหครับ อ่าคันนี้ล็อกนะครับ ไม่พร้อมเลยครับวันนี้ครับ
ล็อก
คันต่อมามาด้าสองมาด้าสองคันนี้เก้าบาทนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับรถบัสประจำสัปดาห์นี้ครับแฟนเพจที่รักที่ดูอยู่นะครับต้องรีบมานะฮะ คันนี้มาด้าสอง ราคาน้องเต้
ครับ
ปีสองพันสิบสองตัวท็อป
อ่ะ
พี่จำได้ว่าขายอยู่สามห้าเก้า สุดท้ายดูสิ ใบสองกระบอกเขียนขายเพียงสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
โอ้โห
เอาไงดี
เอาไปเลยไปเลยสองหมื่น
เอาอีกสองหมื่นดูดิโอ้
ว่าไปสองหมื่น
เอาใจแฟนเพจขนาดนี้ส่องแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทผ่อนเดือนเท่าไหร่ล่ะครับเดือนห้าพันกว่าบาททำเดือนสามพันกว่าบาทด้วยปีแรก
ใช ห้าพัน อ่ะจัดไปปีแรกสามพัน
ทำศูนย์เปอร์เซ็นต์อีก แล้วยังให้ดาวเพียง
เก้าบาท
ผ่อนอีกที
เมษาหกสี่
ลอตเตอรี่
หนึ่งร้อยใบ
เอ้ยคำว่าลอตเตอรี่หนึ่งร้อยใบยังถือว่างงมากเลยจากสิบใบมันอยู่ดีมันขึ้นมาสิบเท่าหมายความว่าไงอ่ะ
ยังไงยังไง โอ้โหขึ้นไปสิบเท่าเพราะอยากให้รวยไง
ปีนี้ปีหกสี่
ปีโอเซียอ๋อ
เราจะน้อยหน้าปีหกสามไม่
อ๋
เอ
ได้
อ
อยิ่งใหญ่กว่าเดิมไง
ใช่
เฮียสิไปดูเฟซบุ๊กปีแล้วนะ
กี่ใบคะ
ยี่สิบสี่ใบ โอ้โห
ปีนี้ขอแบบว่าบิ๊กบึ้ม
ในบิ๊กเบิร์มนะปังบุรีเย่นะ
สุดปัง
โอ้โหครับ
ไหว
อันติดครับขายดีตลอดกาลนะฮะ ก็มีสีขาวสีบอลครับราคาครับเครื่อง ขายไม่ข้ามเลขสามครับ สองเก้าเก้านะครับส่วนคันนี้ ปีอะไรครับคันตะกี้ปีสองพันสิบเอ็ดนะครับ คันนี้ก็เป็นเบาะหนัง สีดำนะฮะ คันนี้ก็ไม่ข้ามครับสองเก้าเก้าเหมือนกันครับน้องเต้
ครับ
สองคันนี้ ปีพอกันสิบเอ็ดสิบสองขายเพียง สองแสนเก้าหมื่นบาทดาว
โอ้โห ดาวเก้าบาทหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี
ประกันภัยประกันยนต์มาช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์
สิบสองเดือน
โอ้โหครับ
นี่เลยคันนี้สวยมาก
อันติดนะฮะ คันสุดท้ายประจำสัปดาห์นะครับ
ครับผม
คันนี้บอกได้คำเดียวว่ามีทุกสีทุกแบบนะครับ
อ่า
ขายจนนะฮะจำไม่ได้แล้วว่าหมดไปเลยหมดไปรู้เท่าไหร่คันนี้
best seller
สาม เก้าเก้านะจากราคาสี่สามเก้าลดมาแล้วเหลือสามเก้าเก้าแต่น้องเต้
ครับผม
อยากให้น้องเต้ลดหน่อย
สองหมื่น
เป็นของวันปีใหม่เลยหกสี่
ได้เลย
อีกทีหนึ่ง
อีกสองโอ้โหอีกสองหมื่น
สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
โห
จะได้ประมาณสี่แสนบาท
เนี่ยแมทเทียดีด้วย
จะขายเพียงสามแสนห้าหมื่นบาท
ครับผม
ย้ำเลยนะน้องเต้แต่กอไก่ของกูสี่หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งสี่เจ็ดสี่ นะฮะ ดาว
เก้าวันหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี
ประกันภัยประกันยนต์มาช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ลอตเตอรี่ไฟที่เดือน
สิบสองเดือนหนึ่งร้อยใบเมษาหกสี่
ครับส่งฟรี
ทั่วประเทศ
จัดส่งฟรี
ทั่วประเท
โอ้โหครับ
ศ
นะเหลืออีกสองคัน คันนี้ก็ถูกมากครับ สองเก้าเก้าเอาไป
สองเก้าเก้าเอาไปเลย
นะเกียร์ออโต้ไม่ต้องคุยมากปีสองพันสิบสาม
เออ ปีสิบสาม
แล้วก็สุดท้ายประจำสัปดาห์ครับ บี โอ โอ้โหเดินทางเข้ามาทีครับ
วีโอ นี่ปีสองพันสิบ
ปีสองพันสิบเก้า
โอ้ยปีสองพันสิบเก้า
ราคาสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทลดมา
เดี๋ยวนะเฮีย
สองหมื่น
ปีสิบเก้าสามแสน
อ่า
โอ้โห
สามแสนเก้าลดมา
สองหมื่น
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทคันนี้บีโอ
ครับ
หายากมากนะคันนี้เป็นสีดำปีสองพันสิบเก้า ตัวท็อปนะครับ ดูดิครับโอ้โหนะฮะ บอกได้คำเดียวครับใครที่ชอบบีโอนะรถรถของวัยรุ่นแต่งซิ่งนะครับนะฮะแต่ว่าขับในเมืองก็ดีนะครับเพราะดูสิฮะ ความความเป็นพรีเมียมของเขานะครับสปอยเลอร์หลังดีไซน์ไล่ฝ้าหลัง ดูนะครับ คือจับ ชุดโอ้โหสวยมากครับล้อแม็กเป็นตัวท็อปนะฮะ นะคันนี้คันสุดท้ายนะครับจำเป็นที่รัก
ครับผม
โปรปีใหม่
โปรปีใหม่สู้ภัยโควิด
สู้ภัยโควิด พิชิตมันด้วยกันด้วยเงื่อนไขร้อนระอุครับดาวประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ลอตเตอรี่ภายในเดือน
เก้าบาทหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปี สิบสองเดือนหนึ่งร้อยใบเมษาหกสี่
จ่ายสองงวดนะครับ
ครับผม
แล้วก็ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ ทุกคันทุกรุ่นทุกแบบการันตี
ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม
นะครับก่อนส่งรอบมอบรถนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องให้ของเหลวทุกชิ้นนะครับ
เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้
แบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับ
ครับผม
แล้วก็นะครับเฮียสวิทนะฮะกับน้องเต้เนี่ยรถบ้านสวิทมีสี่สาขานะครับ
ใช่
สาขา
เปิดมาแล้ว ยี่สิบห้า ปี คือสาขาสี่นะครินทร์แยกลาซานสาขาที่สองเทพารักษ์กมสิบหกตลาดนัดเรือบิน
สาขาที่สอง สาขาที่สาม
สาขา สาขาที่สามพัฒนาการตัดใหม่สวนหลวงรเก้า
สาขาที่สี่
ภัทรวิทย์ออโต้
นะฮะอยากได้รถดีๆสวยๆนะครับนะเราจะสู้โควิดไปด้วยกันนะพิชิตมันให้ได้นะครับนะยังไงเราต้องอยู่มานะครับ
ครับผม
วันนี้เฮียสุยกับน้องเต้นะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
สวัสดีคร
รวยรวัยเฮงๆนะครับนะเราบ้
บ เย
อกเราเฮียสุวิทย์นะครับรถบ้านสุวิทย์ที่หนึ่งในใจเสมอเฮ้เฮ้เฮ้